เอาเลย
ค่ะ พี่น้องเข้ามาลกหอมเลยจ้ะเป็นของฝาก มาลกเอาเด้อผู้ใดสิเอา
เอาแม่ยายเต้า มาโลกเอามาโลกเอา
ท่านว่าบ่ฮู้ลกให้ได้นี่
เออ
วาดเบิ่งท่านว่าเพียงไหนท่านว่านะ เออนั่น
เพียงแอวเลย
เพียงแอวเลยหอมเลย
เออ
อุ้ยหมดแดงไฟ
ผมเลยแล้วอะ
อืมลกลกขึ้นบ่
งานบ่ขึ้นอยู่เด้อเลิกเลยนี่เลิกเติบอยู่เด้
จ้ะ
พูด
ลกเอาเบิดสุต้นนั่นล่ะในกระถางตัวนี้
อืม
หางมันยาวตัวหอมเลย
โอ้
เดี๋ยวสิเอามาปลูกใส่ใหม่
โอ้ มึงเดี๋ยววะ
ให้ยายเราไปปลูก เห็นบ่
แม่ยายสิเอาต้นใหญ่บ่
เออนี่ล่ะให้ยายเอากระถางนี่ล่ะเบิดไปปลูกได้หลายเติบอยู่ดอก
นี่ดูวะเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายเยอะ
ของหมดแดงนะลูก
ดินก็มีแต่ปุ๋ยขี้หนูพี่น้องนี่คอยใส่ให้เรื่อยๆเคล็ดลับการปลูกของให้งามก็เราต้องหมั่นใส่ให้ปุ๋ยเพิ่น
โอ้ <laughs>
อันถ้าปลูกทิ้งไว้เลยก็บ่งามเด้
โอ้โห
<laughs> ต้องต้องหมั่นให้ปุ๋ยเพิ่นเรื่อยๆนะจ๊ะ อาทิตย์ละเทื่ออย่างบ่ให้ก็ได้
หัวมันขาดแล้วไม่ใช่เตาเว้ย
โอ้ว่าขึ้น ว่าขึ้น
มันแน่น
เออเนี่ยว่าขึ้น
หางมันยาว
นี่ก็นะ
นั่นตัวทั้งนั้นปุ๊
ทางขาดแล้ว
เออ
กระถางนี่สองสามปีแล้วได้นี่ปลูกแล้วปลูกอีกหมุนเวียนกันอยู่นี่
โอ้
นี่
เออ
นี่
เออนะ
อืม
ค่อยๆขยายเอาบานนี้จ้ะนี่ก็ได้หลาย
โอ้
แม่ให้ยายเอากระถางไปเลยบ่
บ่
โอ้
บ่
ยมาถุงมา
มันหนักโลดลุงแล้วลูก
ดินนัก
<laughs>
อืม
อืม
น่ะ
จะแนวกินเต็มสวนนึง
ปลูกปลูกหลุมละต้นละต้น
โอ้ตัดใบบ่
จ้าตัดใบ
โอ้
ตัดเพียงนี้เด้อ นี่เพียงนี้ แล้วก็นี่เงาหนึ่งนี่เงาหนึ่งปลูกห่างๆไว้นะจ๊ะ
โอ้
มันก็สิแตกจอดกันคือทางนั้นล่ะ
โอ้
จ้ะ อืม ปลูก บ่มีเวลาปลูกก็มาเอาไปกิน <laughs> นี่เริ่มเริ่มขาดปุ๋ยแล้ว
อีแม่
อย่าเหยียบผักแม่เด้อลูกเด้อ
เพิ่มเพิ่ม
อันนี้เริ่มลงหัวแล้วนี่
ใช่ไหม
ได้หลายเติบอยู่เด้อนี่พี่น้อง
นั่น
นี่เด้นี่เออ
เห็นหัวมันบ่
บักนาวได้เก็บเอาบ่ล่ะปะ
น้าเก็บมาแล้วที่หาหน่วยได้เออ
บ่ จ้ะ บักนาวพูนกะหน่วยใหญ่ดี อยู่ต้นนี่ นี่
ดอกแค่
เออ
หัวแดงไว้
โอ้ยอันนี้ห้าวสุกแล้วต้น มะเขือเทศเขือเขือสุกหล่นสิเบิดแล้วบ่จัก เป็นแดงๆอยู่
นั่นบ่
อืม
แม่ไก่สีสุกแล้วนะมันเป็นนะ
ครับครับเดี๋ยวแม่สิเปิดน้ำมาหด
อ่า
ผลไปส้มสวนส้มสวนน้ำป่า
อืม
อืม
โอ้คือนุ่งเสื้อแดงเท่ใช่ปะ
โอ้นี่เนาะกล้วยเนาะนึง
<laughs>
ไม่ตั้งไว้จังซี่
ตั้งไว้ตัว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้
เอาไปได้บ่ แน่เอาไปให้ยายเอาไปให้ยายอย่าหิวนี้
สินาโคลูกสาวบอกจังหน่อย
เออ ขุดเอาหนอกล้วยไปปลูกนำ
โอ้นี่เด็ดตามันก็มีได้แล้วเนาะ
อืม มันเป็นสองต้นนะ เออ
นี่เด้
อืม
มีตาอยู่ไหม
นี่เด้เนาะ
เออ
เออ
เอาใหญ่ๆไปก็ลดหน่อยแห้ง
<laughs> มาเห็นมันจะได้อยากได้เนาะ
<laughs> เออ คนมักปลูกก็แนวนี้แหละอยากปลูกเฮ็ดหยังก็อยากเอาไปปลูกคือกัน
อืม เป็น แม่นตัวเนาะ
จ้ะ
โอ้เอาถือ
อืมถือให้เอาถือลูกถือ
เออเออเราอยากซื้อเราอยาก
เอาถือ มันอยากถือเนาะไปยัง
เออ อืม
อีบ่หมดทุเรียนแล้วผลปีหน้าก็ได้กินด้วย
ปวด เออ ทุเรียนเฮาปีหน้าก็ได้กินหน่วยดอก
เข้ามา
เห็นแหน่แดงเลี้ยงไว้จั่งซี้คราวเดียวก็เอาไป
เออ
ออกไปให้ปลา อืม
เรื่องมันก็บ่ได้เฮ็ดน้ำมันอย่างยากเนาะปล่อยมันไว้ซื่อๆ
บ่บ่จ้ะ ปล่อยไปซื่อๆโดนๆเฮาจะก็จั่งใส่ฝุ่นให้มันเทื่อหนึ่ง
เออ อื
โอ้
ม
มันก็สิดอกใหญ่
แหนแดงที่เพิ่นเอิ้น
อืม
แหนแดง
เตรียมเลี้ยงไว้หลายๆไปอยู่ทุ่งสิ
ไหนไหน
เออ
ไหน
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนำ
แม่อีหยังนี่
เออ
ขาวขาวนี่
ใส่ละลูก
นี่นี่
โอ้อันนั้นผักอิหยังดอกมีประโยชน์ได้นั่นก็ได้
อืมแม่นเด้
ทุเรียนบ่ออกดอกให้เซยส้มเลยปีนี้พี่น้อง ปีหกห้าเข้าปีที่สามแล้ว
ระวังงามันหักนะลูกนั่น
อยาอยาอยา ออกมาออกมา ร้านข่อยก็ดื้อดื้อได้เผลอบ่ได้ <laughs> จังว่าบ่พาไปทายสวนทุเรียนใหญ่เดี๋ยวย่านไปดึงเอาหมากทุเรียนเพิ่น
เนาะ
โอ้
ไปแอวกินหมากทุเรียนบ่ทันสุกแหม
อันนี้อันนี้อันนี้กัน
ปูสั่งเอาใหายดิล่ะแม่
จ้า ปูสร้างบ่ให้บ่ ฮะ
ปูสั่งใหายอยู่หน่วยหนึ่ง
โอ้ปูสร้างให้อยู่หน่วยหนึ่ง
รุ่นนี้สองปีไปที่นี่
ตัวนี้ปีกัว
ปีกลัว
ปลูกรุ่นหมู่นั้นโดนเติบเด้
ใหญ่ไว้อยู่เลยเนาะ
ตัวนั้นเดือนกรกฎาสิสามปี
เออ
โอ้ โอ้แม่ปลูกไปเฮียนปลูก
เออ
อันนี้คือใกล้ได้กิน
แม่นจ้ะ
แม่ปลูกไปเฮียนน้องบัง
นี่เนี่ย
บากไฟ
นี่หมดไฟนี่เนี่ยเจ้า
เออ
ไฟนี่
แม่ปลูกไปเฮียนน้องบังนี่เป็นว่าเป็นกระเทียงนี่
ไปปลูกอยู่
จ้ะ
มาปลูกอย่างเงี้ยนะไปปลูกอยู่
ปลูกเบิ่งวิธีปลูกในคลิปก็ได้ตั้งไว้แล้วก็เอากวดขี้ดินทางอื่นมาถม
โอ้
เดี๋ยวปลูกไว้อยู่สวนน้องป่า
บ่แม่นทางไกลทางอื่นดอกแถวแถวเฮานี่ล่ะ แถวแถวเงานี่ล่ะ
โอ้แกตั้งใบบอได้คน
จ้าบ่ต้องคนหลุม
เออปลูกกับคนดู
มันสิอมน้ำเบิ่งดินเฮานำ
โอ้
ถ้าดินบ่อมน้ำก็ขุดหลุมจักหน่อย งามสมบูรณ์ดีของเพิ่นอยู่
เออน้ำไม่อยู่เลย
เออ
จ้ะ
นิดหน่อยนี่ก็สิมีต้นนั่นต้นหมากไม้อยู่เทียนก็มีเนาะ
เออ
จ้ะ ทุเรียนกินได้สองต้นสามต้นสี่ต้นนี่แหละก็พอละ
โอ้ยกินบ่ห
อยู่
<laughs>
มด
อยู่หน้า
โอ้
ก็เอาบักพร้าวเป็นหลัก
เออ
อยู่เฮือนนี่ก็มีบักหมากนี่พี่น้องนี่บักหมากคอย ปีนี้เขาปีที่สามพร้อมกันกับทุเรียนนั่นแหละ ปลูกก้อนทุเรียนอยู่ ตัวนี้ปลูกแต่เมษา ปีหกหกสองบ่ หกสองหกสามหกสี่หกห้า แม่นละ
ว่าว่าหาที่สุภาพ
อืม
บักหมากเพิ่นว่าถ้าดูแลดีๆกับสามปีก็เป็นหน่วย
แต่แนวเบิ่งมันก็จะสอนจ้ะ
เออ
เออ ของปลาไฟแล้วก็มีปลาเข็งก็มีบ่อกบก็มีบ่อปลาลูกแล้วก็กินอยู่หั่นล่ะเออแล้วก็กินอยู่ข้างเฮียนนั่นแหละ
อืม
จ้ะ
ปลาปูคือเก็บเอาหน่อยแถมมันสูงบ่
พริกไทยบ่
จ้ะ
บ่สูงนะจ้า
<laughs> ขึ้นบันไดบ่
บ่ได้ขึ้นบันไดเด้เก็บบ่เลย
อันมากอันนี้เขาก็ออกดอกเลยได้พี่น้องนี่
อ้าวบ่มีที่
ลิ้นจี่ออกดอกแล้วปีนี้ นี่เด้ป้านี่ พริกไทยอ่อนนี่ไหม
เออ
ดกดกอยู่เก็บเอาอีก
นี่เด้อยู่ทางนี้ก็หลาย
เออ เก็บเอา
เจ้าบ่พัดบ่
พัดอยู่พัดมันก็ออกมาใหม่เรื่อยๆ ก็เก็บเอาตัวเนาะไปกิน
อันปีหน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิซ้ำต้นไว้ถ่าเพิ่นว่า
จ้ะบอกเพิ่นละบ่
เพิ่นว่า เพิ่นว่าอยู่
โอ้
เพิ่นว่าสิซ้ำไว้ถ่าแพงเท่าเด้หมากพริกไทยนี่
เออ แม่นจ้ะนี่อันนี้มันดอกแล้วพี่น้อง
อืม อืมหมากลิ้นจี่
หมากลิ้นจี่ข่อยลิ้นจี่จักรพรรดิ
จักรพรรดิบ่นี่
อืมแม่นจ้ะ
จักปีแล้วนี่
โอ้ยตั้งแต่พร้อมมาอยู่พี่
โอ้
โอ้
สิบกว่าปีแล้ว
ลิ้นจี่นี่
เพิ่งออกดอก
โอ้
จีบ่
แสดงว่ามันสิเป็นต้นอันนั้นเด่นเนาะ
ต้น กาในบ่จักเพาะในบ่จักเพาะเมล็ดพี่น้องนี่
เออย่านแม่นอยู่ แต่ว่าถ้าได้เป็นโรคโรคแล้วเห็นมันต้อนดอก
จ้ะนี่
โอ้
ดอกฟังเดียวหนึ่ง
ใช่ว่าเป็นต้อน
อืม
ทางเข้าไปเมืองมายะเจ้า
โอ้
ของลิ้นจี่เต็มอยู่แต่ซอยอยู่
อืม นี่เด้ปะ พวงยาวๆ พัน ซีรอนบ่เพิ่นเอิ้นนี่ มันสิพวงยาว
อันนี้นะ แต่ว่าอยู่ที่ตลาดมันก็ยังไม่ยาวกว่านี้
พริกไทยซีรอน แม่นบ่ข่อยข่อยจำชื่อมันได้บ่
บอกเขาบอกจัง
ข่อยไปถ่ายคลิป ถ่ายคลิปข่อยก็
พี่ไทยกับพี่พันธุ์มาเนี่ย
แม่นจ้ะพันซีรอนมันสิอัน
เอาก็มีจ้ะ มี
พอแล้วพอแล้วโอ้ยพุ่นน่ะ
มีฟันเหรอ
พุ่นน่ะมันสูงขึ้นไปเต็มไปเบิดเลยได้นั่นพุ่นน่ะ
โอ้ พุ่น เอาข่อยบ่ได้เดี๋ยวมันทั้งๆข่อยเดี๋ยวมันจะอยู่ตาราง
เออ
บ่เด้เป็นต้น
ไหม
เออ
เด้ปลูกไว้มาอยู่นะเออ
โอ้ โอ้หลายหลาย
เพิ่นผัด ปลาดุกผัดเนื้อผัดหนูเพิ่นก็เก็บใส่มันก็มันก็หมากใหม่เรื่อยๆเนาะ
เออเป็นแบบเท้าเนาะ อืม
ไงป้า
พุ่นน่ะสูงขึ้นเรื่อยไปไสล่ะลูก
อืม
ออกไปทางหน้าบ่
บากอันนี้ปลูกเขาปีแล้วว่านี่จะเป็นหน่วยนี่
อืม
พี่ไทยนี่
พริกไทยบ่ ปีกว่าแล้วล่ะ
ปีกว่า
จ้ะ ไปถ่ายคลิปพอสมัยเทื่อแรกก็ซื้อ้น้ำเพิ่นมา
โอ เป็นขายเป็นจังหวัด
จำบ่ได้ป้า
โอ้
ไปเทื่อสองเพิ่นแถมมาซื่อๆเพราะว่าไปโปรโมทให้เพิ่นนะ
โอ้ เออ
เพิ่นก็ได้ขายดีก็เพิ่นก็
เออ มันตอนปีหน่อยได้เนาะ
ให้มา จ้ะ
หน่วยมันพร้อม
พอซื้อมาปลูกอยู่พี่น้องนี่ดกดีแฮงพุ่นน่ะ
หลายก็เราก็ไม่ได้เดี๋ยวเทิงเนาะ
บ่ได้กินมักลิ้นจี้ก็สร้างเถอะได้กินพริกไทยแหละ
เออ หลายอย่างหลายแนวก็ได้
อืม
อยากกินหนูก็ได้กินอยากกินกบก็ได้กินอยากกินปลาก็ได้กิน
จ้ะ แม่นบ่อึดบ่อยากดอก
นาย
ไม่หรอก
ผิดแต่มันบ่อยากนั่นล่ะ
โอ้มันก็มันกบได้แล้วเนี่ย
ถ้าได้เลี้ยงแล้ว อืม
อืม อืม
รุ่นน้อยตัวนี้ รุ่นอืม
เอาก็เอาง่ายๆนึงนะ
แม่นจ้ะ
ว่าเนี่ยที่ที่ที่
อืม <laughs> ที่งานหนึ่งข้างเรือน
โอ้
ตัวเรือนนี่ก็งานหนึ่งอ้วนคือบ่เว้าแน่ละอ้วนติดไม้นั่นอ้วนเฮ้อ <laughs>
กินหนูกับว่าเอื้อขายพ่อ
จ้าขายพร้อม
ไม่หยังนี่
งามแหนแดงลูกแหนแดงคือกันถ้ามันบ่ถูกแดดมันสิเป็นแนวนี้แหละ
แม่ อีหยังนี่
เฮ้ย อิหยัง เอาบักบักอันเครือแม่รักเขาหน่วยหนึ่งพอดีละสิว่านต่อ ผ้าส้มสวนพี่น้อง ทางไกลเพิ่นมายามก็เลยผ้ายางเลาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จะไปเบิ่งก่อนได้หยังของฝากเพิ่นแหน่ <laughs> พาเก็บอยู่สวนมาร่วมกันไว้พี่ จ้ะ ได้นอกกล้วย ได้ผัก ได้บักฮุ่ง ได้เผือก ได้หอมพี่น้อง แล้วก็ได้กล้วยเครือหนึ่ง เครือใหญ่ นี่ กล้วยเครือใหญ่ของฝากจากอุบล <laughs> อ่า เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีจ้า